นี่เขาบอกว่ายินดีด้วยที่งานกลับมารุ่งอีกครั้งว่าจะได้มีเงินผ่อนบ้าน
โอ้
ครับ
ครับ
เออเราว่าไง
ครับเราว่าไงบ้าง
ก็โอเค
ครับ
ครับผมอืม
เขารู้หมดเลยฮะเขาบอกว่าบ้านเราตั้ง55
เขา
เออเขาบ้านเราอ้าง
ล้านอะไรอย่างงี้จะได้ทำงานผ่อนเร็วๆอะไรอย่างงี้
ข้อมูลแน่นนะ
ครับ
55 ล้านใช่ไหมบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
อื
ครับ
ม
แต่ว่าเขาก็ยังติดตามตลอดเลย
ผลงานของเรา
อ๋อ เราไม่รู้เลยครับ
เขาบอกด้วยนะคะว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ฟิล์มเนี่ยยินดีเลยเรายินดีไหม
อ๋อ ก็โอเคครับก็โอเค
เออ
แสดงว่าพี่ฟิล์มพร้อมร่วมงานกับเขา
สั้น
คือก็ไม่ผมเฉยๆอยู่แล้วครับอืม
อืมคือถ้ามีติดต่อมาก็อาจจะ
แต่ว่า
say yes อะไรอย่างนี้
อ๋อก็ต้องขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าของฟินก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เขาตัดสินใจให้อะครับ
แต่ความจริงแล้วถ้าเกิดไม่เจอก็จะดีกว่าไหมหรือว่ายังไง
ก็จะดีกว่าไหมดีไหม
ก็ต่างคนต่างทำงานครับผมครับใช่
เออ แต่ว่าต่างคนต่างทำงานแต่ว่าถ้าเกิดทำงานเรื่องงานก็แยกออกใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อืมไม่ได้ มีปัญหาในเรื่องอะไรติดใจกันแล้วก็ร่วมงานกันได้ปกติ
ไม่มีครับใช่ทุกอย่างก็จบหมดแล้ว
อ๋ออะไร
ขอถามถึงข่าวในมีข่าวว่าเราเนี่ยไปตามจีบน้องที่ชื่อใบเฟิร์น
ครับ ใบเฟิร์นเหรอที่ไหนใบเฟิร์นไหน
ใบเฟิร์นที่เล่น ที่ส้มศักดิ์ศรีที่เล่น
ใบเฟิร์นซักซีดอืมซักซีดใบเฟิร์นคือใครอะ
ใหม่แล้วเว้ยเฮ้ย ซักซี
ใบเฟิร์น
พอได้ยินข่าวนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ยว่ามัน
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยิน
รู้จักเป็นการส่วนตัวไหมคะ
ไปจีบใครอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
ไม่รู้จักเลยครับ
หรือว่าไปจีบ
ไม่รู้จัก
เออไปจีบใครอยู่แล้วคนเข้าใจเป็นคนนี้
ใครอยู่แล้วคนอยู่หรือเปล่า
ไม่เลยครับไม่มีเลยครับ
มีคุยกับใครเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ฟิล์ม
ไม่มีเลยครับ ครับ
ตอนนี้หัวใจยังว่างเหรอ
ใช่ครับก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับใช่
ซุ่มไหมครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
สรุปอ่ะเข็ด
ฮะ
เข็ดเหรอครับ
เข็ดไหมครับ
โอ้ก็งานเยอะจริงๆครับตอนนี้ละครเพียบเลยครับ
ครับจริงๆได้ให้เวลากับเรื่องรักบ้างไหมครับตอนนี้
ก็ไม่ได้ไปโฟกัสมากนักอะครับแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองครับก็ทำสบายๆครับ
อย่างนี้ไม่เหงาแย่เหรอครับ
ครับ อะไรครับ
ไม่เหงาแย่เหรอครับ
ก็ผมก็มีเพื่อนเข้ามาเรื่อยๆแหละครับ มีเพื่อนเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็ไม่เหงาครับ
เห็นเล่นละครก็จะมีข่าวกับคนนั้นคนนี้ตลอด
ใช่ใช่ก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่พระนางมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันอะไรเงี้ยครับก็ดีครับก็ช่วยกันโปรโมทด้วยครับ
อืม
ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ฟิล์ม